นี่นี่ชอบแกล้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
โอ้ยลุกไม่ได้ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเป๊ปซี่ แล้วผมก็ใส่เมนทอสลงไปแล้วนะครับ นะ วันนี้เราจะไม่มีความปราณีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมายิงอันนี้ใส่เยลไปเลยนะ เต็มที่ เต็มเหนียว ไม่มีอั้น โดน ตัว ตัว มันไม่ฟู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ฟู่อ่ะ มันไม่ฟู่อ่ะ เลอะบ้านฟรีเลยอ่ะ มันไม่ฟู่อ่ะ แง่
นี่นี่ชอบแกล้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
นี่นี่นี่ชอบแกล้งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย โอ้ย กูหัวขาวหมด กูหัวขาวหมดเลยกูหัวขาวหมด กูหัวขาวหมดเลยหัวขาวหมดเลยอ่ะ
พอแล้ว
ฉลองแชมป์ไปเลย
พอแล้ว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 ทำความสะอาดบ้านก่อน
อะไรอะไร
อะไรไม่ได้
เลื่อนเลื่อนเลื่อนดีป่ะเลื่อนดีป่ะ
โอ้
เลื่อนดีป่ะ
โอ้ยสกปรก
เลื่อนเลื่อนโอ้โกโปรกลายเป็นอะไรเนี่ยโกโปรขาวหมดแล้วเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยมันเรื่องอย่างเงี้ย
หัวโขกหัวโขก หัวโขกหัวโขกเลื่อนเลื่อนเอาเอาตัวรอดเอาตัวรอดเร็ว เอาตัวรอดเร็ว เอาตัวรอดเร็วเอา เอาตัวรอดเร็วเอาตัวรอดเลยเอาตัวรอดให้ได้ ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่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 ได้ลุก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  ลุกไม่ได้ แกล้งวะเนี่ยแกล้งวะเนี่ย
ช่วยหน่อยไม่ช่วย
แกล้งวะเดี๋ยวทำไมลุกไม่ได้
มัน
อ่าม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 า
เนี่ย
โอ้เจ็บขาโอ้เจ็บขา
กูไม่ลุกแล้วไม่ลุกแล้วไม่ลุกแล้ว
ลุกลุกมาอีกทีแกล้งไม่แกล้งละ อ่ะ เออ ขึ้นอย่าเพิ่งยืนอย่าเพิ่งยืน
หาที่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอะไรเนี่ย
อย่างเงี้ย
เล่นบัลเล่เหรอ
มันมันเล่นไม่ได้
เล่นบัลเล่เหรอ
มันลงแป้งอะแล้วมันไม่ลุกไม่ขึ้นอะดอลลี่ ไม่ได้เนี่ยดูดิดูดิดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้ไม่อะไรเนี่ยดูดิทำอะไรทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอนาถขนาดนี้เนี่ย ฮะ ทำไมอนาถขนาดนี้เนี่ย เออลุกได้แล้วลุกได้แล้วเย่เย่เย่พอแล้วลุกได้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 แล้ว เย่ลุกได้แล้ว
เลอะหมดเลยเนี่ย
โหทำอะไรเนี่ย
ว่าแต่ทำอะไรเลอะหมด
โกโปรขาวหมดเลยเนี่ย ครับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับโดยความเลอะเทอะ เสียดายมากเลยแม่งรู้ทันทำไมรู้ทันอ่ะ
เห็นไปซื้อเป๊ปซี่มา
ทำไมรู้ทันอ่ะครับ ฮะ โอเคครับวันนี้ก็
ไม่ไหว
<laughs> ฝากกดติดตามไว้นะครับ
ไม่เลือกบ้างหรอมันมันเรื่องอย่างนี้วะ
เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเฮ้ยอย่าเพิ่งเต้นอย่าเพิ่งเต้น อ่ะนั่ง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 
เออ
ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Ozrealman จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆอย่างนี้อีกนะครับ